ติดตามสองสาวคู่ซี้พังแสนรู้และพังยุ้ยสองสาวมาประจำการยืนกินหญ้าชิวๆที่ลานชมช้าง น้องมี่ส่งเสียงทักทายกระดิกงวงน่ารักมาก ส่วนน้องยุ้ยนั้นเธอเป็นช้างโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยสนใจอะไรนอกจากเรื่องกิน เราไปชมคลิปความน่ารักกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะ ที่อัปเดตความคืบหน้าของสองสาวมาให้ FC ได้ชมกันค่ะ
หอมใช่ไหมอันนี้เริ่มมึนหัว หอมจนมึนใช่ไหม เมื่อกี้เจอคำแก้วมาแล้วนะครับมาตรงนี้มาเจอดอกแก้วอยู่ด้านหลังนี่ บานเต็มต้นเลย กลิ่นมาดามหอมชื่นใจนะครับ <laughs> ต้องการหายใจไว้ สวัสดีนะครับคุณแอปเปิลบอกสวัสดีนะครับพ่อโอ๊ตนะครับผม นี่ก็มาหาน้อง แสนรู้นะครับหรือน้องดัมมี่นั่นเองแล้วก็น้องยุ้ยนะครับ บรรยากาศดีครับผมบรรยากาศดีนะ ตึ๊ด อันนู้นก็คือจะไปเที่ยวเล่นหาเขาเหรอ คุณยุ้ยเนี่ย สวัสดีค่ะ มีเสียงด้วยเหรอ <laughs> จริงๆคือน้องช้างจะบอกว่าจะไม่ทำเสียงเพราะพอโอ๊ตบอกว่าทำเสียงก่อนแล้วน้องบอกเอออย่างเงี้ย แปลว่าไม่นะครับ <laughs> ใช่หรือเปล่าภาษาเหนือคือแบบเออเนี่ย ไม่ไงคือ เป็นประโยคปฏิเสธอย่างหนึ่งเป็นคำปฏิเสธอย่างหนึ่ง เธอมีหญ้าอยู่ข้างล่างของเธอเยอะแยะนั่นน่ะฮะ <laughs> โอ้โห บายบายยังไงนะปลายงวง นี่ น้องเรียบร้อยนะครับน้องเรียบร้อยกลิ่นตรงนี้กลิ่นมันแรงจริงๆด้วยอดกลิ่น ใกล้มาก ขอจับหน่อยได้ไหมขอจับแก้มหน่อยโอ้โห น่ารักจังเลย ยุ้ยนี่ introvert จริงๆใช่ไหม <laughs> หอมไหมไปงวง <laughs> เคยเจอบางทีที่สวัสดีครับ เคยเจอบางทีที่น้องช้างเขาไปจับอื้อๆมาแล้วก็ไปดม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  แล้วก็เป็นกลิ่นก็เลยแปลกใจ ไหนจมูกอยู่ไหนโอ้โห จมูก <laughs> แสนรู้ครับหรือน้องดัมมี่นะครับนี่ ตึ๊ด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 ส่วนเธอคนนู้นนี่จะเดินไปฝั่งนู้นนะครับจะไปหาใครก็ไม่รู้ฝั่งนู้น ลุงแก่
ครับ
Good morning
Good morning สวัสดีตอนเช้า
<laughs> Good afternoon ละโอ้รู้จัก Good afternoon ไหม
Good afternoon เนี่ยก็ไม่แรงหรอก
ไม่แรงกลางวันกลางวัน
เออ ฮะ
Good afternoon เป็นกลางวัน อันนั้นจะเป็น Good evening ใช่ Good evening
Good afternoon สวัสดีครับ
ใช่
คุณครู อำนาจ
คุณครูเหรอ สวัสดีตอนกลางวัน
สวัสดีตอนกลางวัน
ใช่ถ้าตอนเย็นก็สวัสดีตะวันเหมือนกัน
โอ้ดาวเยอะจ้ะ
ใช่ใช่ดาวเยอะมากเลยคนดูก็เยอะ
คนดูก็เยอะ
คนดูแบบ 735,000 คน
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเลยใช่ไหม เนี่ย 733,110 คนเนี่ยเห็นไหม
ทั่วประเทศ
ใช่แล้ว ไม่ใช่ลุงแก่ <laughs> อันนั้นเป็นดาว110ดวง <laughs> ล้อเล่นกับลุงแก่นะครับว่าคนดู700,000 คนลุงแก่บอกว่าเยี่ยมเยี่ยมเลยนะ เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องฮู้ ใช่ไหม <laughs> ก็กระหนุ่งกระหนิงกันนะครับเนี่ยสองท่านสองคนเนี่ย ตรงนี้กลิ่นดอกแก้วมันแรงมากเลยอะลุงแก่
สุดยอดไปแล้ว
ใช่เราจะทำยัง เมาหัวใช่ไหมได้กินเยอะๆเมาหัวเหมือนกันนะ
เมากะที่นี่นะ
ใช่ หอมล้ำ
สู้ไปสู้ติดเป็ดไปแล้ว
อ๋อเนาะอันนั้นยืนหนึ่ง
โอ้ยืนหนึ่ง
อันนั้นยืนหนึ่งเลยเดี๋ยวใกล้ใกล้ถึงแล้วนะเดี๋ยวเข้ากันยาตุลานะ
ใกล้ละ ใกล้ถึงแล้ว
ตีนเป็ดหรือต้นพญาสัตบรรณนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าไม่เป็นที่สองรองใครนะครับในเรื่องของกลิ่น มาดามหอมชื่นใจเช่นเดียวกัน <laughs> ลุงแก่คือใครกำนันใช่ไหมนี่คือลุงแก่เรียน คือลุงแก่เรียนนี่ไงใช่ลุงแก่สุดหล่อ
โอ้มีคนเดียวเลยอะ
ใช่ <laughs> ลุงแก่สุดหล่อใช่ไหม
ยิ้มเหมือนเกี้ยว
<laughs>
เกี้ยวยังไม่ได้ใส่ก็แค่
ลุงแก่ยิ้มหวานนะครับ นี่ลุงแก่เรียนลุงแก่เรียนนะ แล้วถ่ายฝั่งนู้นเนี่ยเห็นเหรอเมื่อกี้เราเห็นอะไรนะพยายามถ่ายคุณพยาวฝั่งนู้นนะเห็นเหรอ อยู่ไกลอยู่นะ ซูมได้ใช่ไหมอ๋อโอเค สองสาวน่ารักนะครับนี่เมื่อกี้โอ๊ตก็เอายาให้ เขากินอ่วยไหมโอ๊ตอันเนี้ย เนี่ยมี ถ้าน้องยุ้ยจะกินอ่วยเหมือนกันใช่ไหม กินอ่วยนี่ก็คือเหมือน
กิน
กินแบบกินไม่หมดกินไปเลอะไปเรื่อย
ไม่หมดกินทิ้งกินขว้าง
กินทิ้งกินขว้างบ้างนะครับแต่ถ้าปล่อยอยู่ในป่านี่ก็เป็นแหมลายนึงเนาะ
แม่น
กินดีนะครับ ใช่ หรือ <laughs> รอ จะเป็นสายเดินนะครับเดินสายนะครับเดินไปเรื่อย ไม่มีห่วงหญ้านะครับนี่ห่วงหญ้าห่วงหญ้าของเขา
เนี่ยเดี๋ยวมาลู่ตรงคนละ
ฮะ
ตรงนี้จะมาลู่ละ เดี๋ยวหมดมันลู่ละ
ก็เดี๋ยวจะมาเดินแล้วก็จะ มากอบโกยไปนะครับมากอบโกยไป นะคุณลุงน่ารักจังเลยนะคุณลุงน่ารักจังเลยนะครับ เหมือนเด็กๆเลย แล้ว หัวเราะ จริงๆที่ผม เสียงหัวเราะนี่ก็ก๊อปปี้มาจากของลุงแก่นี่นะครับเนี่ย ก๊อปปี้มาจากลุงแก่ลุงแก่หัวเราะตลกดี เดี๋ยวนี้มีเก่งครับเอาหญ้ามากองไว้ฝั่งตัวเองเลยไม่งั้นยุ้ยเอาไปกองทั้งหมด <laughs> นะ ต้องดึงมาไว้บ้างนะครับนะต้องดึงมาไว้บ้าง นะลุงแก่ที่ชื่อเรียนหรือเปล่าใช่ไหมครับใช่แล้วนะ
ครับผม
ลุงแก่เรียนลุงแก่เรียนนะครับ สวัสดีนะครับ ผิวนุ่มผิวนิ่มนะ
ลุงจะได้พน้ำนม
<laughs> ฟันน้ำนมหลังขึ้น
เดี๋ยวอีก3 เดือนงอกละ
เดี๋ยวอีก3 เดือนจะงอกเหรอ
ฟันจะงอกละ
ไม่รู้จะถามว่ามันงอกช้าหรือมันงอกเร็วจังเลยเนี่ย3 เดือนเนี่ย จากที่ไม่มีเนี่ย จากที่ไม่มีเนี่ย เรื่องกินขอบ้างนะครับ นะเรื่องกินขอบ้าง น้องมิมี่ได้กล่าวเอาไว้นะเอามาไว้ด้านหน้าตัวเองแล้ว